กินนะจ๊ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ ดู ผมยังคือสวยแท้ อายุตั้ง40-50แล้วผมยังงามอยู่พุ่นน่ะ สะอ่อนสะอ่อน ไปตำบักหุ่งเฮาบานนี่ ตำบักหุ่งมายาย หาบักนาวนี่ละบักนาวเฮาบ่อึดบ่อยากเด้อ ดิอยู่ไสแนวเกาะนี่ ถึงอยู่บ่ยายทอง มันก็ดึงต้นมาเฮ้ย เอาหน่วยใหญ่ๆมันเด้อ ถึงอยู่บ่
เอาหน่วยเดียวนั้นก็พอแล้วมั้ง
นาวเอาเลยหน่วยเดียวพอ ใส่ นาวสดๆจากต้น สดๆจากต้นนะคะ เดี๋ยวไปกินส้มตำกันจ้า โอเค เอากลับมาซอยบักหุ่งสะก้อน อันดับแรกก็ได้ ซอยมะละกอก่อนนะคะ ตำกินแซ่บๆ วันนี้ยายแล้วมาเฮ็ดผมนำ เลยสิตำบักหุ่งสู้เรากินพร้อม วันนี้ก็จะได้ทั้งความอร่อยแล้วก็ความสวยกลับไปที่บ้านนะคะ ไม่ได้มาโดนละตัวหน่อใหญ่ วันนี้ก็ดีใจนะคะยายทองมาไม่ค่อยได้กินตำบักหุ่งกับแกนานแล้วไหม ไม่แซ่บมันต้องใช้ไอ้มีดอันนี้แหละ ซอยซอยเอาเลย ไปมักตอนหน่อยก็ซอยหน่อย มักตอนใหญ่ก็ซอยใหญ่ เรียบร้อยแล้ว สิตำบักหุ่งเด้อบาดนี่ มาเด้อ มาเด้อ พยากเด้อ แซ่บแซ่บจะแซ่บแซ่บ ไปเลย ใส่กระเทียมหลายๆ ใส่พริกเยอะๆ เผ็ดจักหน้อยนะเฮ้ย ไวม เผ็ดกับใส่เผ็ด เจ้าทองย่างมาพี่เจ้าน่ะ ย่างมาทางพี่ จับกองให้เนี่ยจักหน่อยย่างออม ทาง
ใช้กล่อง
พูดย่างออมไปพุ่นเอาเข้ามานี่ก็ได้ เอาเฮ้ยนี่นะนี่นะ อยากให้มันเห็นอันนี้นะบ่เห็นอยู่ประตู บ่อยากให้มันเห็นนี่นะ
โอ้เห็นนะ
เออ ฟ้าเหมือนกันอยากให้มันไอ้นิ่งๆเด้อ
จ้ะ
เออย่างเข้ามาอีกมันบ่เห็นค่ะ นี่นะ
เห็นนะ
ตรง เออสีนะโอเคให้มัน เห็นแล้วบ่
จ้ะ
โอเค แล้วก็ใส่น้ำปลานะคะ ไม่ได้หวานนะด้วย ไม่มักหวานเลย เสร็จแล้วก็ยังลืมใส่อันถั่ว ใส่ผักถั่วก่อน ถั่วแตกจังเลย บ่ต้องเฮ็ดแหลกคักมันบ่แซ่บ โอ้ยฉันลืมอะไรรู้ไหมมะกอก เนาะ มะเขือเทศ โอ้มีดภูเขาแท้เหรอ
เอามือเลือดไหลละ
ไม่ยากหรอก ใส่มะนาว นาวเด้อบักนาว
คือเป็นน้ำดี
บดน้ำกระโดดได้บุแก้ได้นี่ปกติน้ำกว่านี้เด้ อย่าเอาส้มเลยเนาะเฮ้ยเพื่อนผู้นั้นกินส้มเถอะเด้ ใส่น้ำปลาจ้า ปลาแซ่บๆนัวๆนะคะ เขย่ายังโบอันนี้ต้นนี้เขย่ามาจากหน่อยก็เด้อ มันบ่แตกเฮ้ย เอาจากสองช้อนพอ ปลาร้าเนี่ยเอ๊ะน้ำปลานิดนึงมันจะเค็มอ่ะ โอ้หอมหวนชวนรับประทานตัวนี้ ฟังเสียงโคกเอาเด้อแซ่บบ่แซ่บเด้อแซ่บบ่แซ่บฟังเสียงโคกเอาโลดจับโคกนะเฮ้ยหมอยังตัวคือเอ็ดปันข้าวตัว
แต่ซิมเด้กินมี
เพชรบ่ เห็นอยู่บ่
เห็น
เห็นโคกนี่ซิมบัดนี้ท่านผู้ชมซิม
ชิมเลยชิมเลย ชิมบ่แซ่บบ่ก็แซ่บบ่เค็มน้ำลายไหลเว้ย
แซ่บเพิ่มน่ะแซ่บซิมคำเดียวได้
มันแซ่บชิมเลย
แป๊บแป๊บจักไปกินมันเนี่ยมาเด้อมาเด้อส้มตำแซ่บๆจ้าโอ้ยหอยอยู่น่ะนะ